ความเดิมตอนที่แล้ว น้องๆทั้ง เก้า คนที่สมัครใจมาเป็นผู้พิการทางสายตาทำภารกิจนั่งรถไฟฟ้าจากสถานี บี ที เอส บางบัว เข้าไปใจกลางเมืองถึงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ โดยมีตัวละครลับที่เป็นผู้พิการทางสายตาจริง มาช่วยน้องๆนำทางทำภารกิจนี้ให้แล้วเสร็จ ทีนี้พวกเขาจะสามารถขึ้นรถไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยตัวเองได้หรือไม่ ติดตามต่อนะครับในแคมป์ตาบอดกอดด้วยรัก หนึ่งวันฉันตาบอดไปกันครับ
อ่าใช้ไม้แตะดูสิครับว่าว่าต่อไปมีบันไดไหมลองใช้ไม้แตะดูสิ อ่ามีบันไดไหมอ่าเวียงเวียงอ่าใช้ไม้เวียงเวียงดูอ่า อ่าอ่าอ้าว มาไม่มีเลยนะบันไดไม่มีแล้วอ่าเดินมาเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนไม้ไปอยู่ด้านด้าน
เนี่ย ด้านซ้าย
ด้านหนึ่งครับเออแล้วก็จับที่กระแตอ่า
เอาไม้ไว้ด้านซ้ายมือนะคะ
ตอนนี้เราถึงสนามกีฬาแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ ออกจากสถานีผ่านสกายวอล์กแล้วก็ลงบันไดมาถึงบริเวณ ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะเอาล่ะก็ถือว่าภารกิจแรกเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดี โดยมีผู้นำทางน่ารักน่ารักอย่างพี่ตั้มแล้วก็พี่เจนเนาะอ่าภารกิจต่อไปไม่ยาก พี่อุ๋ยจะให้แต่ละกลุ่มนั่งรถตุ๊กตุ๊ก <laughs> เดี๋ยวเฮล่า ยังยังไม่ได้ไปเลยทำไมโห
ไม่ฟ้าขึ้นฟุตบาทได้ไหมคะ
นั่งรถ <laughs> นั่งรถตุ๊กตุ๊ก เพื่อไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรามีเงินคนละ สองร้อยนะให้ใช้เองให้ใช้เอง
มันแบงค์ร้อยกับแบงค์อะไรสักอย่างอ่ะ น่าจะไม่ห้าสิบก็ยี่สิบ มันไม่เท่ากันอ่ะ
คำดูคำดูสังเกตเอา
ใช่แบงค์ไม่เท่า แค่แบงค์ไม่เท่ากัน
เออมันไม่เท่ากันแล้วมันจะเป็นแบงค์อะไรล่ะ
แบงค์ยี่สิบ
ไอ้ยะ
กับแบงค์ร้อย
ใช่ไหม
ใช่
อ่าใช่เหรอใช่เหรออ่าจับใหม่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 
ใบมันเล็กทั้งคู่เลย
ไหนใบแล้วเธอกู้อ่ะลองดูดี
เออ
หนูรู้สึกว่ามี
ๆอ่า
ที่มันเป็นแบงค์ยี่สิบสองใบ
ใบเมื่อกี้ มีใบมีเหมือนเมื่อกี้
ใช่เหรอ
เอาแบงค์ร้อยหนูคืนมาสองใบ
หนูว่าใบมันเล็กอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช
เป็นแบงค์ร้อยอ่ะ
่
ใช่เหรอ
แบงค์ร้อยสองใบ
อันนี้อะไร
ไม่ใช่แต่ไม่รู้แต่มันเล็กลงอ่ะ มันก็ค่ามันต้องลดลง
มันเล็กลง
หนูว่าแบงค์ร้อยสองใบแล้ว
อ่า อ่าเห็นไหม
ของเรายังไม่ถึงสองร้อย
อ่า ไหน ไหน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 
เปลี่ยนกระติบใหม่
อ่าลองจับใหม่อ่ะ ใช่เหรอ รู้ได้ยังไง ดูจากอะไร อ๋อ มันยาวจับแบงค์บ่อย มันยาว
ภารกิจที่สองคือการที่น้องๆจะต้องนั่งรถตุ๊กๆบรรทุกถ่าน ไม่ใช่ค่ะ รถตุ๊กๆธรรมดาไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
พี่คะไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่นะคะ
หกสิบ
ไปได้ไหม
เฮ้ยใช้วิธีนี้เหรอพี่อย่าเพิ่งบอกพี่อย่าเพิ่งบอก
อันนี้ใบอะไรคะ
อันนี้เดาว่าน่าจะ ยี่สิบมั้งเพราะมันดูเล็กมาก
ใช่ไหม มันห่างกันมากไหมจับดูก่อน
พอสมควรเลยค่ะ
เออถ้ามันห่างกันมากมันจะเป็นใบอะไรได้ลองคิดดู
ห้าร้อยร้อย
ใบร้อย
ใบร้อยโอเค
อันไหนใบร้อยเอาใบร้อย
ไปไปจุฬาเท่าไหร่นะคะ
หกสิบค่ะ
โอเคไปได้เด็กๆ
มาเลยนะค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงตรงนี้เป็นเอ่อเป็นฟุตบาท
ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆจับดูอันนี้อันนี้
เขาจับ
ลงจับมือจับมือจับดูด้วย
น้องนนท์ก้าวน้องนนท์แอลกอฮอล์ก่อนลูกอยู่แอลกอฮอล์เพราะจับราวมา อ้าว
อ่ายืนยืนเฉยๆก่อน
ยอมระวัง
หนูขอลงเองหนูอยากลอง
แอลกอฮอล์ลูก
อ่าค่อยๆไปลูกค่อยๆไปดีดีโอเคเอากี่ตังค์ครับลูกพี่ หกสิบบาทครับโอเค
ทำยังไงไป อ๋อ
โอเค ขอบคุณครับพี่
ไอพี่จ่ายตังค์ พี่ต้องทอนด้วยใช่ไหม ใช่
จ่ายเงินยังจ่ายเงินเดี๋ยวแป๊บเดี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 ยว
เออ จะจับพี่ไว้นะจับพี่เห็นแล้ว
เมื่อกี้ให้แบงค์อะไรไป
น่าจะเป็นแบงค์ร้อยเพราะเขาทอนแบงค์แบงค์เท่ากันมาสองใบ
แบงค์เท่ากันไม่มีนะพี่ไม่เคยเกิดมาไม่เคยได้ยินเลยแบงค์เท่ากันเนี่ย
แบงค์ยี่สิบ พี่เจมบอกว่าขนาดมันต่างกันเยอะก็ต้องเป็นแบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อย
อ๋อ
นับไปดีนะ แบงค์อะไร แล้วต้องได้เงินทอนเท่าไหร่
นี่หกสิบใช่ไหม
ทางนี้ทางนี้
ครับ
ผม
หกสิบใช่ไหม
ครับผมหกสิบครับ
ทองสี่สิบสองใบ
ใช่เหรอ
ใช่หกสิบ
อันนี้แบงค์ยี่สิบครับ มีอีกหนึ่งแบงค์ครับ
ถูกค่ะ
ถูกไหมครับออม
ถูกไหมครับ
เช็คให้ดีนะ
เช็คให้ดีนะ
หนูเชื่อใจพี่นะเนี่ย พี่ต้องซื่อสัตย์กับหนูนะ
ซื่อสัตย์
แน่นะ
แน่ เช็คดูก่อน
ไปช่วย
มันมาช่วยพี่เขาดิ
ไหน
อ่า
น้องว่าอันนี้แบงค์ยี่สิบป่ะสามใบ แบงค์ยี่สิบหมดเลยป่ะ
คงใช่แหละค่ะใช่แหละ
ใช่เนาะโอเคใช่ค่ะ
อ่าโอเค
แต่ละคนนี่เรื่องเงินนี่ตรงเป๊ะเป๊ะเวอร์เลยทีเดียวนะครับไม่มีผิดเลยและสาเหตุที่เราพาน้องๆมาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เพราะว่าจุฬาเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยรัฐที่มีความพร้อมในเรื่องของ facility ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางเดินฟุตบาทที่มีความลาดเอียงหลายๆอาคารโดยเฉพาะอาคารที่สร้างใหม่ๆออกแบบกันแบบ Universal Design เลยทีเดียวครับ
เอาละค่ะ เสร็จภารกิจที่ สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเรายังมีภารกิจต่อไป แต่ก่อนที่จะไปทำภารกิจต่อไปเนี่ยเชื่อว่าน้องๆหิวหรือยัง หิวแล้วอ่ะไปทานข้าวกันดีกว่านะแล้วเดี๋ยวเราจะมาภารกิจที่สามกันต่อซึ่งทานข้าวเนี่ยเราก็ยังให้ปิดตาอยู่นะแล้วก็มีเวลาให้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น มีเวลาไม่มากอ่ะพร้อมลุยไป
ผ่านไปเกินครึ่งวันอ่ะให้น้องๆพักทานข้าวกันก่อนทำภารกิจต่อไปนะคะ งานนี้ทีมงานมีเมนูให้น้องๆทั้งหมด สามถึงสี่ เมนูด้วยกันโดยที่น้องๆนั้นไม่ทราบว่าใครจะได้ทานอะไร
อันนี้แกงเขียวหวาน
ใช่เหรอ
ใช่อันนี้แกงเขียวหวาน
ของเตยน่าจะเป็นสุกี้ค่ะหอมเชียว
นั่นแหละ
อ่าจิ้มไก่ให้ จำไว้นะจำไว้นะ
รู้เลยว่า
นี่อะไรก็ไก่ เออเนี่ยอืม
แต่หนูกินไปแล้ว
อ่าลองลองลองดู
มันกินได้เหรอพี่อุ๋ย
นั่นน่ะดิ
มันกินได้เหรอ
อ่ะออมยังไม่กล้ากิน
มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะกินสิพี่อุ๋ยไม่แกล้งหนูหรอก
มันกินได้เหรอพี่อุ๋ย
ได้กระแตงกินได้เลย
กระแตมันคืออะไรอ่ะ ของทอดสักอย่างหนึ่งหนูแพ้เห็ด
ไม่ใช่เห็ด
ไม่ใช่เห็ด
ไม่ใช่เห็ดอ่ะ
แล้วหนูกินอะไรเข้าไป
เฮ้ย กินอะไรอ่ะ
แม่แต่ละคนโดนหลอกยำไข่ดาวกันเป็นแถว
ผมยังไม่รู้เลยครับว่าสิ่งที่ผมตักเข้าปากมันคืออะไร ตอนแรกผมตักเข้ามาก็ ถึงพอรู้ครับว่ามันคืออะไร แล้วมันมีบางคนบางคนนะครับ อ่าพี่อุ๋ยเอาอะไรสักอย่างไปใส่นะครับ แมลงทอดมั้งครับ แล้วผมผมก็เลยแบบเสียวๆครับ
เอาไหมครับเกส
เกรเตอร์ไม่อิ่มค่ะ ถึงแม้ว่าเขียวหวานจานแรกแล้วจะจิ้มโดนแต่มะเขือ แต่ก็ขอเติมนะคะ ตัวเล็กแต่เรื่องกินนั้นไม่เล็กเลยนะคะเนี่ย
แต่ของเฮล่าเนี่ยค่ะ เกลี้ยงของจริง
โอ้กลุ่มพี่เต้ก็ธรรมดาที่ไหนแล้วพี่โอ้ยนี่ฟาดกันให้เรียบ เต็มเต็มเลย <laughs> เต็มเสื้อเลยครับบางคนโอ้ยกลับไปจะโดนแม่ว่าเรื่องเสื้อเลอะปะเนี่ย
หนูกินข้าวกับหมูทอดค่ะ ก็คือเอ่อตอนที่ปิดตาหนูตักไม่ได้แบบ หนูตักแบบตัดหมูไม่ได้ แล้วหนูก็เลยต้องเอ่มตักข้าวแล้วจิ้มหมูแล้วค่อยกิน แล้วปรากฏตอนแรกคือหนูจะไปใส่คางไปไปมาๆต้องจับก่อน แล้วบางทีก็จะแบบไปจมูกก็เลยต้องแบบเออต้องค่อยๆกินแบบช้ามากๆอะค่ะ
ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของการเสพศิลป์พี่อุ๋ย
ยังไง
นะในเมื่อโจทย์ของเราวันนี้คือเรามองไม่เห็นเนี่ยแน่นอนที่สุดการเสพศิลปะเนี่ยแน่นอนจะต้องใช้ประสาทสัมผัสอื่น
ๆอ่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าคนสายตาปกติอะเวลาดูไปพิพิธภัณฑ์หรือว่าดูงานศิลป์จะใช้สายตา
ถูก
อ่าแต่อันนี้เราทดลองเป็นผู้พิการทางสายตาก็จะดูงานศิลปะในรูปแบบที่ต่างออกไป
นั่นแหละครับซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาโชว์งานศิลป์ของเราเองแต่ว่าวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์นะฮะจากอาจารย์และก็นักศึกษาจากเพาะช่าง
วิทยาลัยเพาะช่างนะคะ
จินตนาการเป็นสิ่งสำคัญของการดูงานศิลปะของผู้พิการทางสายตา ผลงานที่นำมาแสดงในครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉัตรมงคลอินสว่าง อาจารย์ประจำสาขาประติมากรรมวิทยาลัยเพาะช่าง และน้องๆนักศึกษาจากสาขาประติมากรรมวิทยาลัยเพาะช่างค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เป็นบุคคลสำคัญ ทุกคนรู้จักกระแตเคยเห็น หมายถึงว่ากระแตเคยไป มีอยู่ในสถานการณ์ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกับเขาเหรอคะ
อ่าคนนี้อ่าใช่แล้ว ต้องต้องรู้จักถ้าไม่รู้จักไม่ได้
อ้าวแย่แล้ว
ใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าต้อง
น่าจะต้องรู้จักนะน่าจะใช่น่าจะต้องรู้จัก
เป็นบุคคลทางประวัติศาสตร์
สุนทรภู่
ทำไมถึงคิดว่าเป็นสุนทรภู่
เออทำไม
เดา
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 เดาอ่ะ
อันนี้เกเตอร์ไม่น่าพลาดเพราะเกเตอร์เคยได้มีโอกาสสัมผัสแล้ว
ใช่
อ้าวนี่นี่นี่
เฮ้ยผมกลัวนะ
ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ชิ้นนี้อ่า
ด้วยเจมจับไหม
เออ
อ๋อ
อ๋อกรมหลวง
อ๋อผมรู้แล้ว
อะไรใคร
กรมหลวงชุมพร
คุณสืบนะครับเสถียร
อ้าวทำไมถึงคิดว่าเป็นคุณสืบนาคะเสถียรครับ
เออมีกระเป๋าเป้เดินทางครับ
อ่า
แล้วก็ไม่คุ้นเคยหาไม่เจอ
หาอะไรลูก
งงอยู่เลยอ่ะ
แล้วก็ขา
ขา
แล้วก็ใส่รองเท้าเป็นรองเท้าเดินป่าครับ
โอ้โห ไม่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ชิ้นนี้ครับก็จะ เป็นงานที่ใช้วัสดุที่เป็นยางพารานะครับเป็นวัสดุที่เป็นยางพาราสร้างขึ้นมาเป็นรูปของ คนที่คนกรีดยางนะครับก็พยายามสื่อให้เห็นถึงวิถีชีวิตในชนบทนะครับของคนกรีดยางครับโดยใช้วัสดุที่เป็นยางพารา
อ่านี่ลองจับลูกตามมา
จับได้ไหมพี่เกดจับได้ไหมคะ แต่เขาอยู่เขาเขาเขาอยู่ในลักษณะท่าทางยังไงถ้าที่เราคลำดูคนกรีดยางเนี่ยที่อาจารย์เพชรบอก แล้วเขาลักษณะเป็นยังไง นอน
จับอยู่น่าจะเป็นหน้า
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้หลังป่ะคะ
ใช่ ใช่เป็นหลัง
โค้งท่าโค้งหรือเปล่า
ใช่ใช่ท่าโค้ง
เจ้าถูกครั้งแรก
รูปปั้นจิงโจ้แม่ลูกนะคะผลงานของน้องโรสนักศึกษาที่มีปัญหาทางการได้ยินน้องนั้นได้สื่อความหมายของงานศิลปะแทนการสื่อสารด้วยการพูด
น้องโรสก็จะจะพูดไม่ค่อยได้
กระแตเล่นมุกเลยอ่ะอันนี้อันนี้อะไรคะน้องโรส
นี่เป็นผลงานของน้องโรสอันนี้เป็นผู้ช่วย
อีกอ๋อจิงโจ้จิงโจ้นะคะ
อันนี้ผมพี่
อันนี้น้องโรสเป็นคนทำขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นงานปั้นใช่ไหมคะเนี่ย
ปั้นปูน
ปั้นปูน
หล่อ
หล่อปูนทำไมน้องโรสถึงเลือกปั้น
อะไรอ่ะ
รูปจิงโจ้
จิงโจ้
เป็นแม่ลูกความสัมพันธ์ของแม่ลูก
อ๋อ
นี่ไงลูกน้อย
โอเค
อันนี้คือลูกจิงโจ้
จิงโจ้มีมือด้วย
ใช่พี่โรสบอกว่าที่เลือกปั้นรูปจิงโจ้เนี่ยเพราะว่าจะได้เห็นความสัมพันธ์ของแม่และลูกก็เลยเลือกมาใช้ระยะเวลาทำนานไหมคะน้องโรส
ระยะเวลาในการทำ
เวลา
ค่ะ
เวลา
เวลา
อ่ะปะอีกว่ะ
สามสี่วันเอง
ไม่แน่ใจว่าน้องๆสังเกตหรือเปล่าว่าพี่โรสเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ
พูดการได้ยิน
ใช่ไหมครับเป็นมานานยัง
เป็นเป็นมานานยังที่พูดพูดเป็นตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
ใช่
อ๋อเป็นตั้งแต่เกิด
เป็นตั้งแต่เกิดเห็นไหมแต่ว่าเขามีความพยายามแล้วก็สามารถสร้างงานศิลปะดีๆขึ้นมาได้
ยอดมากเลย
งานประติมากรรมต้องมองเห็นด้วยตาแต่การสัมผัสก็ทำให้ได้ซึมซับงานในอีกประสบการณ์หนึ่งนะคะศิลปะนั้นไม่มีข้อจำกัดจริงๆค่ะ
ผมคิดว่างานศิลปะเนี่ยมันมันก็เป็นเสมือนสิ่งที่จะเป็นพื้นที่ให้เขาได้แสดงออกถึงถึงไอสิ่งที่เขาอยากจะพูดนะครับในในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับผมว่าการทำงานศิลปะมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้เขาได้สื่อสารถึงสิ่งที่จะอยู่ข้างในในใจเขาอะนะครับ
ปกติก็ชอบไปอยู่แล้วค่ะชอบไปดูงานศิลปะเพราะว่ามันแบบมันมันสวยเวลาเห็นแบบเห็นคนถ่ายทอดความคิดตัวเองออกมาเป็นการแสดงศิลปะมันแบบมันสวยดี
ผมทำงานนี้ขึ้นมาเป็นตัวนกฮูกที่เป็นตัวการ์ตูนน่ารัก
ครับ
เพื่อจะสื่อเป็นทางด้านบวกให้คนไม่ไปคิดเชื่อว่ามันเป็นนกไม่ดีครับ
ครับ
เอาจริงๆว่าด้วยศิลปะนั้นไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับความงดงามนั้นแล้วแต่คนจะมองอย่างที่ฝรั่งเขาบอกว่า beauty lies in the eyes of the beholder หมายความว่าตาของใครคนคนนั้นก็จะเป็นคนถอดรหัสเองครับว่างามหรือไม่งามหรือในกรณีน้องๆที่ตอนนี้ใช้สายตาไม่ได้ก็ต้องใช้มือเนี่ยแหละครับสัมผัสแล้วก็ต้องถอดรหัสให้ออกว่าที่จับอยู่นี้มีความงดงามสมกับการเป็นงานศิลป์มากน้อยแค่ไหน มาถึงรูปปั้นของเดวิดแม่พี่เต้ขออนุญาตแวะสักนิดหนึ่งนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะรูปปั้นโบราณศิลปะแบบโรมันนั้นผู้ชายที่หลายๆคนแก้ผ้าอยู่นั้นทำไมถึงต้องมีใบไม้มาแปะอยู่ตรงที่อวัยวะเพศควรจะต้องอยู่จริงๆแล้วมันมีที่มาครับน้องๆลองไปอ่านดูเพิ่มเติมนะครับรูปปั้นหลายๆรูปปั้นที่เราเห็นกันนั้นจริงๆแล้วมีอวัยวะเพศชายห้อยอยู่ด้วยครับโอ้ยเรียกว่าติดมาพร้อมกับรูปปั้นเลยทีเดียวครับจนกระทั่งมีผู้มีอำนาจในศาสนาจักรในสมัยก่อนนะครับบอกว่าแม่สิ่งเหล่านี้มันดูแล้วมันไม่น่าภิรมย์ก็เลยมีการสั่งให้มีการทุบทิ้งให้หมดและจากนั้นครับก็บอกแม่ถ้ามันแหว่งแหว่งขาดขาดไปมันจะดูไม่ค่อยสวยเอาไหนๆก็ไหนๆทำเป็นใบไม้มาปิดไว้ก็เป็นศิลปะที่งดงามไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันอ้าวจริงเท็จประการใดอย่าเพิ่งเชื่อพี่เต้นะครับไปหาข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตได้จ้า
สระอำ
สระอา
สระอา
อะไรอ่ะ สระอะ
อ่า
อืม
อ่านว่าอะไรอ่ะ กอไก่
ใช่เหรอ
ใช่ไหม ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
อ่ะลองไปต่อสิลูกเผื่อ
อ่าลอง
อ่า
ชอช้าง
อ่าถูก
อ่า
ยังเรียบเรียงเล็กๆอ่ะ ให้มายังไม่ได้เอาไปเดินนะ เพาะช
เพราะชำใกล้ๆ
ใกล้แล้ว
ใช่เปล่า
กันใกล้ๆกัน
เป็นชื่อของวิทยาลัยศิลปะแห่งหนึ่ง
เมื่อกี้พี่พี่อุ๋ย
อ่ะ
อ๋อ
โอเค
เก่ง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 
พอสร้าง
เพาะช่างลูกไม่ใช่เพาะชำ
นะถ้าเพาะชำเราจะต้นไม้มาให้เราปะกันนะลูกนะโอเคยังไงอาจารย์เฮด
โอเค
ครับ
สุดยอดมากๆมาเปิดประสบการณ์น้องๆในขณะที่เขาปิดตา
ได้ครับ
ให้
อยู่
ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลปะด้วยแล้วก็อิงอิงประวัติศาสตร์ด้วยนะในรูป
นิดนึง
ครับ
ในในเรื่องของรูปปั้นอ่าไงต้องขอบคุณทั้งอาจารย์เฮดแล้วก็น้องโรสด้วยนะ
ครับผม
ได้ครับขอบคุณมากๆ
คะแล้วก็ ยังมีน้องๆนักศึกษาอีกสองคนน้องนกเอี้ยงแล้วก็น้อง
นะครับยินดีมากเลยครับ น้องเอ่อน้องเกดครับ
เก่งน้องเกดนะคะที่แบบมาให้ความรู้แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงในการดูศิลปะในอีกรูปแบบในอีกมุมอีกมิติของ
น้องเกด
ครับผม
น้องๆที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะคะ
ใช่ใช่
ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับ
อ่ะขอบคุณมากนะครับเอาทุกคนขอบคุณอาจารย์ลูกหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ เสร็จภารกิจทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่เต้
ครับ
อ่าแล้วก็ดูงานศิลป์กันแล้วคราวนี้เรามาเสพศิลป์ด้วยการฟังดนตรี
อ่าในน้องๆใครเคยไปดูคอนเสิร์ตบ้างลูกยกมือ โอ้
อ่า
เยี่ยมมากเลยแต่รอบนี้จะไม่ใช้คำว่าดูคอนเสิร์ตแล้วพี่อุ๋ยนะ
อ่าใช้ฟังใช้ฟังดนตรี แล้วก็ โดยที่เราไม่สามารถมองเห็นได้แล้วดูซิว่าเราจะสนุก
อืม
enjoy ไปกับมันได้เหมือนการดูคอนเสิร์ตปกติหรือเปล่าอ่า
โอเค นะถ้าพร้อมแล้วนะฮะปรบมือให้พี่ๆวง เอส ทู เอส หน่อยดีไหมลูก
อ่า
อ้าวพร้อมแล้วเชิญเลยครับพี่ๆ
เราจะร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับทุกคนครับ โอเคไหม
โยกหน่อย
Yeah yeah yeah.
โลกจะสุขสบายเดินเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรก็ใจตนเอง
ระหว่างที่ฟังเพลงทีมงานตกลงกันว่าจะค่อยๆเปิดตาน้องๆทีละคนเพื่อให้เห็นว่าวงดนตรีที่เล่นอยู่เบื้องหน้าล้วนแล้วแต่เป็นศิลปินที่ตาบอดและจากนั้นเราจะค่อยๆกระซิบบอกว่าพี่เลี้ยงที่เป็นคนนำพวกเขามาจนสิ้นสุดภารกิจในวันนี้เป็นผู้พิการทางสายตาซึ่งถึงแม้ว่าจะผ่านวันนี้ไปแล้วพี่ๆเหล่านี้ก็จะยังคงไม่สามารถมองเห็นโลกอันโสภานี้ได้
ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามพวงมารมาผ่านลบหลู่
คือตอนแรกหนูไม่ได้ expect ว่าแบบเออจะเป็นพี่เขาที่แบบเป็นคนตาบอดแล้วมาจูงหนู เพราะว่าพี่เขาเดินคล่องมากแล้วหนูก็แบบเหมือนโดนหลอกว่าแบบเออพี่เขาเป็นคนโดนปิดตาเหมือนกัน แล้วคือวันหนูเพิ่งมารู้แล้วพี่พี่ร้องเพลงก็คือร้องเพราะมากเลยค่ะแบบหนูชอบมากแบบพี่เขาสุดยอดมากเลยค่ะ
มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจโอ้ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
สำหรับวง เอส ทู เอส ที่มาเล่นดนตรีให้กับน้องๆฟังในครั้งนี้ เป็นวงดนตรีของผู้พิการทางสายตาที่ให้แรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตนะคะ โดยพี่ๆวง เอส ทู เอส บอกว่าเพลงยิ้มสู้ บทเพลงพระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่นำมาร้องให้น้องๆฟังนั้น เป็นเพลงที่ร้องบ่อยที่สุด เพื่อต้องการให้กำลังใจกับผู้ฟังทุกๆท่าน โดยเฉพาะผู้พิการทางสายตา และเพลงนี้นะคะก็ทำให้พี่ๆในวงเกิดแรงบันดาลใจในการทำสิ่งที่รัก ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองเพื่อไปถึงเป้าหมายสูงสุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ปรบมือให้วง เอส ทู เอส ด้วยครับ
เอสทู เอส ด้วยนะคะ
อ้าวตอนนี้
พี่เอ๋นักร้องนำ อ่า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเกดเกิดอะไรขึ้นลูก
คือมันเป็นแบบ ความประทับใจอะค่ะ คือหนูรู้จักวงนี้อยู่แล้ว เป็นแบบคือเห็นหลาย ๆ ครั้งในทีวีหรืออะไรก็ตามค่ะ แต่ว่าพอวันนี้คือได้มาเห็นจริง ๆ แล้วรู้สึกแบบ มันประทับใจอะค่ะ ประทับใจมาก คือส่วนตัวหนูก็เป็นคนที่เล่นดนตรีใช่ไหมคะ แล้วก็ คือหนูเล่นดนตรีแต่หนูก็ไม่ได้เล่นดนตรีเก่งอะค่ะ แต่ว่ากลับกันกับพี่เขาอะที่เขามองไม่เห็น แต่ว่า เขาเล่นดนตรีได้เก่งมาก
พี่ๆเขามีพรสวรรค์ด้านดนตรี และมีจุดมุ่งหมาย เพราะอีกหนึ่งบทเพลงที่พี่ๆเขานำมาเล่นให้น้องๆฟัง ใช้เวลาไม่ถึง สอง วันในการฝึกในการแกะแหมจะเป็นเพลงอื่นไปได้ยังไง ก็ต้องเป็นเพลง The Camp ค่ายหรรษาเซ่
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกันวันของคนรุ่นใหม่รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี ฝึกตัวเองไว้เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือแผ่นดินนี้คิดดีทำดีไว้ด้วยใจเบิกบาน บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซ อาจจะเดินไวเราจะก้าวต่อไป มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่
แน่นอนครับว่าการใช้ชีวิตแบบมองไม่เห็นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่น้องๆก็มีอวัยวะอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมือ เท้า ปาก จมูก รวมถึงประสาทสัมผัสอื่นๆที่ใช้การได้ จนสามารถทำภารกิจได้สำเร็จ และได้เรียนรู้ว่าทุกๆคนสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข และมีความเท่าเทียม สมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
หนูว่าพวกแบบ ทางม้าลายถนนฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่ามันไม่เอื้ออำนวยเลยนะเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะมีตัวอักษรเป็นจุดๆอยู่ที่พื้นก็จริงอะแต่บางทีอะเขาปูเข้าเสาไฟฟ้าซึ่งหนูกับตัวเองเมื่อเช้าคือเดินชนเสาคือแบบว่าอ่ะเราก็เดินตามเส้นตามแนวของเขาปั้งเข้าไปตรงนี้เลยหรือก็แบบเฮ้ยอะไรวะ ก็เลยแบบอ๋อนี่เขายังไม่ได้พัฒนาเพื่อ เพื่อให้คนพิการมีความเสมอภาคกับคนปกติ ของเรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะ
หดหู่นิดนึงครับ ว่านิดหนึ่งไหมก็มากเหมือนกันครับเคยคิดจะทำร้ายตัวเองเหมือนกัน แต่เนื่องจากเคยได้บวชเรียนมาก็เลยเอาธรรมะเข้ามาช่วยครับ
ขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเล
โลกของผู้พิการทางสายตาที่น้องๆได้ลองเข้าไปสัมผัส มีข้อจำกัดแค่พิการทางสายตาเท่านั้นนะคะ แต่ไม่ได้พิการในการใช้ชีวิต เพราะการใช้ประสาทสัมผัสอื่นนอกจากดวงตา ก็สามารถเติมเต็มในสิ่งที่ขาดได้ และตราบใดที่หัวใจยังเต้น ทุกคนเท่าเทียมกัน สวัสดีค่ะ
เรา
อ่าพี่สันลองลองจับดูซิว่าน้องที่อยู่ในทีมพี่สันเนี่ย นี่ในกระดาษอยู่นี่นะครับเป็นเป็นเบรลเขาชื่อน้องอะไรพี่เป็นเบรลเป็นเบรล
ชื่ออะไร
อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอ
ชื่อน้องพัทยาไกรแสงสีนะครับอ่าเดี๋ยวพี่เป็นคนมอบให้เลย
ที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ใจรวมใจรวมเรียนรู้ด้วยกันวันของคนรุ่นใหม่รวมแรงเป็นคุ้มพลังความดี ฝึกตัวเองไว้เมื่อยามมีภัยจะได้ช่วยเหลือแผ่นดินนี้คิดดีทำดีไว้ด้วยใจเบิกบาน บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป